ยา สองพัน บาท ร้านชอยเล็กทริก หนึ่งพัน บาท คุณพนิดา จาริกุลเจ๊หงไตเองนะครับ หนึ่งพัน บาท คุณอุดมพรหมารักษ์ครับสท สมาชิกสภาเทศบาลเมืองนครพนม หนึ่งพัน บาท ตรงเซงคุณตรงเซงบ้านร้านตรงเซงนะครับบ้านพนอม หนึ่งพัน บาท ร้านสว่างปามาร้านสว่างปาม่า หนึ่งพัน บาท ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดดื่มห้าร้อยบาทคุณน้อยปิติพัฒน์สองร้อยบาทบริษัทอิซูซูนครพนม สองพัน บาท โรงแรมนครพนมริเวอร์วิว สามพัน บาท ร้านกระจายอิเล็กทริก หนึ่งพัน บาทโรงสีเทียมศักดิ์พาณิชย์ หนึ่งพัน บาท นี่คือรายนามของผู้ที่ บริจาคเงินสมทบ ในงานกิจกรรม เจ้าพ่อหมื่นบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ครั้งที่ แปด ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุน ผู้ให้การอุปการะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลอดไฟถือดีๆนะครับหลอดไฟนะครับถือดีๆระวังจะตกแตกนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ตกแตกไปหลายดวงก็เป็นที่น่าเสียดาย นะครับ ถือดีๆนะครับพยายามถือในแนวนอนนะครับอย่าตั้งขึ้นนะครับเพราะว่าไส้จะหลุดออกมานะครับ กิจกรรมวันนี้ ถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับปีหน้าก็ จะต้องเกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับทาง ประธานโครงการก็คือคุณ พิรสุทธิ์นะครับ กิตพรศิริกุลแล้วก็คุณนายนุ้ยนี่นะครับ ซ้อนุ้ยนี่แหละเป็นประธานโครงการในการจัด งานในวันนี้นะครับ โดยนายกสมาคมพ่อค้าเป็นผู้มอบหมายให้นะครับ